เรื่องนี้ก็เจ๋งที่สุดเลย เรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนสอน พลังปัจจุบัน ช่วยกันเขียนหน่อยเร็ว พลังปัจจุบัน Now is where your power is. ปัจจุบันคือเวลาที่พลังทั้งหมดของคุณอยู่ที่นี่ พลังทั้งหมดของคุณอยู่ที่ปัจจุบัน พลังของคุณอำนาจคุณไม่มีอำนาจไปในอนาคต อำนาจในอดีตก็ไม่มีแล้ว คุณกลับไปแก้อดีตไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ในอนาคตก็ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นคุณจะแก้อะไรคุณแก้ตอนนี้ คุณตัดสินใจเปลี่ยนอนาคตคุณเปลี่ยนได้ตอนนี้เลย เข้าใจป่ะคุณตัดสินใจเลือกอันใหม่ได้ เลือกอนาคตอันใหม่ได้ เช่น ฉันเลือกอนาคตว่าฉันเป็นคนเก่งโซเชียล คุณเลือกได้ คุณพูดคำนี้ได้ ห้ามพูดคำเดิมๆ เวลาคุณพูดคำเดิมๆว่าเออไม่ค่อยเก่งโซเชียลว่ะ นั่นแหละ มันก็ตอกย้ำมึงก็เป็นอย่างนั้นตลอด เข้าใจป่ะ พูดยิ่งพูดก็ยิ่งเป็นอ่ะ เข้าใจป่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเป็น แต่ถ้าปัจจุบันคุณบอกคุณตัดสินใจแล้ว ฉันเป็นคนเก่งโซเชียล ไหนหาหลักฐานดิ เอาละอย่างน้อยกูเปิดมือถือเป็น ฉันเล่น Facebook เป็น ฉันเป็นคนเก่งโซเชียล ได้1คะแนนพรุ่งนี้เอาใหม่ ลงโพสต์เขียนลงไป ฉันเป็นคนเก่งโซเชียล มีคนมากดไลค์3ไลค์ ฉันเป็นคนเก่งโซเชียล ตอกย้ำตัวเองทุกวัน แล้วกำลังใจคุณจะมา เข้าใจไหมครับ
อืม
พลังปัจจุบันนะแมรี่ลองอธิบาย
โอ้พลังปัจจุบันนี่มันสุดยอดมาก แล้ว คนส่วนใหญ่ เขาเป็นห่วงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น
ใช่ใช่
เขาเป็นห่วงว่าโอ้ถ้าเราทำอย่างนี้ถ้าเกิดมันม
อืมี
สถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วยังไง เราจะทำยังไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขากำลังคิดถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งเขายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดจริงหรือเปล่า
ใช่
แต่เขาใช้พลังของ ที่เขามีตอนนี้เขาใช้ energy เขาใช้พลังงานที่เขากำลังมีอยู่ตอนนี้
ใช่ อืม
เพื่อเป็นห่วงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด สิ่งที่อาจจะไม่เกิดด้วยซ้ำ
ใช่
สิ่งที่คงไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำส่วนใหญ่ไม่เกิด
ใช่ส่วนใหญ่ไม่เกิดด้วยจริง
เพราะว่าเขามัวแต่คิดว่าเออแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง
ๆอืม โอ้นี่คือถูก
ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง เราด้วยความกลัวเขาก็ติดอยู่ในสถานการณ์เดิมตลอดเวลา เพราะเขาไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่
อืม อืม
ๆ เพราะ
ใช่
กลัวว่า โอ้แต่ถ้าเราทำอย่างนี้มันอาจจะอันนี้อาจจะเกิดขึ้น
ใช่
เราอาจจะตาย
ใช่ หรือเอาอาจจะ
หรือ
ขาดทุนหรือ
อาจจะขาดทุนหรือ
เราจะเสียเงินฟรีหรือไอ้คนนี้มันอาจจะมาอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณไป บางคนจะไปซื้อที่อะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวกลัวว่าไอ้คนนั้นจะมาสร้างตรงนี้อีกใกล้ๆเราหรือสร้างโน้นใกล้ๆเราแล้วกลัวพอกลัวไปกลัวมายังไม่ได้ทำอะไรเลยเลยไม่ได้ทำ
อืม ไม่ได้เริ่ม
ใช่
ไม่ได้เริ่ม แต่อันนั้นคือมันเป็น ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องมีการวางแผน อันนี้ไม่ใช่
ใช่
แต่ถ้ามัวแต่กลัว
อืม
กลัวสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
มันทำให้เราไม่มี ไม่มีความสามารถที่จะไปข้างหน้า
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าโอเคสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม
ตอนนี้
อืม
ที่เราสามารถควบคุมได้
อืม
เราจะทำยังไง
ใช่แล้ว
เป็นห่วงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราดีกว่า
อืม
เป็นห่วงสิ่งที่เราสามารถ
ควบคุมได้
เปลี่ยนได้ควบคุมได้ในตอนนี้ในเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่ อืม อืม อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอีก10 ปี
อืม
ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรจะวางแผนนะคะมันต้องแยกระหว่างการวางแผนกับการเป็นห่วงอนาคต
อืม อืม
มันคนละเรื่องใช่ไหมมันคนละเรื่องกัน
ใช่ใช่ ใช่
วางแผนได้การวางแผนนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆมองการไกลก็ดีเพราะว่า
ใช่ แล้วมองการไกลใช่ได้มองการไกลเช่นว่าเออ
อาจจะมีเป้าหมายเราอยากจะไปถึงจุดนี้เราก็คิดว่ามีขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้แต่ไม่ต้องกลัวว่าโอ้แต่ถ้าเรามาถึงขั้น4แล้วอันนี้เกิดขึ้นเราจะทำยังไงเราไม่เริ่มเพราะกลัวสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นตอนขั้นตอนที่ 4นี่แหละคือความกลัวที่ไม่เหมาะ
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วมันทำให้เราไม่สามารถเดินไปข้างหน้าในปัจจุบัน
อืม
เพราะฉะนั้น นึกแค่ถึงสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ในตอนนี้
อืมอ่า
นึกแค่ถึงสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนหรือแก้ได้ที่อยู่ในปัจจุบัน
อืม
ตอนนี้นะคะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจพลังแห่งปัจจุบันมันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นยอดมนุษย์ขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
ว่าเราจะรู้สึกโปรดเราจะรู้สึกสบายใจเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังงานเยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นห่วงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่
ใช่ ใช่
จริงๆแมรี่พูดถึงอนาคตเป็นส่วนใหญ่แต่ สิ่งที่ทำให้คนหมดพลังเร็วที่สุดคืออดีต
ใช่ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ผมโค้ชคนมาเยอะผมรู้เลยแน่นอนเลยอืม
โอ้สิ่งที่เคยเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วที่แก้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อืม
คนยังกลับมาอยู่ในสถานการณ์นั้นตลอดแล้วก็ออกจากนั้นไม่ได้นั่นเป็นการเสียเวลาที่แย่กว่าการเป็นห่วงอนาคตอีกเพราะว่า
ใช่ ใช่
อดีตมันผ่านไปแล้วกลับไปแก้มันได้ไหม
อืม อืม
ไม่ได้
เดี๋ยวข้อนี้นะคนติดกันเยอะมากเลยแล้วคน
เยอะมาก
ทั้งคนไทยทั้งคนฝรั่งนะผมบอกได้เลยสอง
yes
ถ้าคุณเข้าใจว่าพลังปัจจุบันเป็นยังไงนะ คือไม่กังวลอนาคต ไม่กลัวอดีตไม่ห่วงอดีตแต่คิดแค่ว่าพลังอำนาจปัจจุบันนะคุณจะใช้ชีวิตเต็มศักยภาพ ผมบอกได้เลยคนส่วนใหญ่
yes
90% ของผมที่คนโค้ชคนที่ผมโค้ชแล้วส่วนใหญ่ของมนุษย์ที่ผมเห็นนะ ไม่ไปข้างหน้าเพราะว่า ใช้ชีวิตทั้งชีวิตโคตรต่ำกว่าศักยภาพของเขาเลยต่ำกว่าศักยภาพมันน่าเสียดายมากเลยคือ
อืม อืม
เหมือนบางคนนะโอเคบางคนที่ผมเห็น เอ๋พามาบางคนที่เป็นแบบเป็น คุณ ดาราในโลกเก่า ดาราโลกเก่าแล้วเขาแบบว่ามัวแต่หวนกลับไปคิดว่าแต่ก่อนเขาเคยรุ่งนะแต่เขาไม่เคยคิดว่าจริงๆมึงรุ่งกว่านี้ได้อีกจริงๆถ้าผมสอนถ้าคุณทำตอนที่ผมสอนมึงเก่งมึงเจ๋งกว่าเดิมได้อีกมึงดังกว่าเดิมได้อีกคุณสามารถรับคุมควบคุมเงินของคุณได้ด้วย
อืม
ถ้าเกิดเขามาแค่มาโฟกัสว่า now อะไรคือข้อมูลที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เขาทำได้เลย เขาจะรวยกว่าเดิมได้แต่เขามันมัวเขาผมนักการันตีเลยเขาหวนกลับไปคิด20
อืม
ปีที่แล้วฉันเคยโด่งดังขนาดนี้
ขนาดนี้อืม
แล้วตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วมีคลื่นลูกใหม่เข้ามาแทนเขาแล้ว
คือ ทำไม่ได้
โอ้ใช่
ใช่
แล้วทำไม่ได้แล้ว
เลยค่ะเขาพูดคำนี้เลยค่ะ
ใช่
เขาพูดคำนี้เลยว่าตอนนี้วงการมันก็เปลี่ยนไปเนอะเขา
อืม
ใช่
ก็อะไรอย่างเงี้ย
คือคำพูดประเภทนี้มันส่อเลยนะ
ใช่
ส่อเลยมันแล้วมันให้ความให้เขาคุณอะหมดเขาอะหมดพลังใครพูดคำนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเดิมนะเออแต่ก่อนเราเคยรุ่งนะพอคุณ
ใช่
แต่ก่อนเราเคยรวยกว่านี้แต่ตอนนี้มันคงไม่เหมือนเดิมแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยคุณมีคำพูดประเภทนี้หรือใครใส่คำพูดประเภทนี้เข้ามานะคุณหมดพลังทันทีเลย
อ่า ใช่
แล้ว
ใช่แล้วมันไม่เหมือนเดิมดีแล้ว
ใช่แล้วเออ
เราจะได้ไปทำอย่างอื่นเราจะได้ไปทำด้วยวิธีใหม่ด้วยคิดใหม่ไม่ต้องทำเหมือนเดิมตลอดเวลาน่าเบื่อ
อืม อืม ใช่ แล้วเป็นว่าแมรี่ผมได้โชคดีที่ได้แมรี่มาเป็นภรรยาแล้วเพราะว่าตอนแรกที่ ผม สูญเสียงานประจำไปเอางี้ดีกว่าตอนนั้นงานประจำเพิ่งมีลูกคนแรกมา ตอนนั้นผมก็มีความห่วงเหมือนกันนะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยคือมันเปลี่ยนชีวิตตอนมีลูกคนแรก
ใช่
ตอนมีลูกคนแรกคือมันคิดคนละแบบแล้วนะมันคิดความ
ใช่
ใช่แล้ว
มั่นคงมันคิดความมั่นคงละ
อืม
มันคิดว่ามันคิดไปในอนาคตว่ากูจะเลี้ยงลูกต่อได้ไหมเนี่ย แล้วลูกจะมีต่อมาอีกหลายคนกูจะลูกจะเรียนโรงเรียนอะไรมันคิดแค่เนี้ยแล้วมันขยากจะได้ความมั่นคงละตอนนั้นพอผมเพิ่งมีงานประจำเว้ยเสร็จแล้วกลายเป็นว่างานประจำนั้นไม่มีอีกแล้ว
อืม
ไม่มั่นคงแล้ว
คือ เงินบริษัทเริ่มแบบหมดเงินเริ่มไม่มีเงินจ้างผมละผมคล้ายๆกับว่าค่อยๆถูกผลักออกไปอะไรเงี้ยแต่โชคดีเหมือนกันที่มันตอนนั้นโชคดีมากๆเลยแล้วโชคดีที่ว่าแมรี่ไม่มีความกังวล
อืม
คือถ้าเกิ
ไม่กังวล
ดคุณผู้ชายได้ภรรยาที่อีกแบบหนึ่งคือบอกว่า
ยอด
แล้วเราจะอะไรกินอะไรกันนะโอ้โหพอมีคำพูดแบบนี้เข้ามานะ
เกี่ยวเลย
คุณรู้ว่าผู้ชายแม่งหมดความมั่นใจ
อืม
ใช่
มันมีแล้วถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วเห็นเนี่ยถ้าเห็นตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเมียตัวเองแบบกังวลนะคือแม่งเซ็งแล้วอ่ะคือเข้าใจ
อืม
อาจารย์คะ
คุณเข้าใจตรงนี้แบบผมว่าผู้ชายทุกคนแม่งเข้าใจ
อาจารย์คะ
อืม
99.99 คู่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือถ้าไม่สามีก็ภรรยาใส่ความกลัวให้กันเอง
อืม
ใช่ห้า
ใช่ ไม่ได้
มใส่ความกลัวเข้าไปคุณต้องหนุนใจกัน รักษาน้ำใจกันแล้วมองแต่เห็นแต่ความศักยภาพในตัวเขาโอเคป่ะ
อืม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 
เนี่ยมันต้องมา train กันนะเว้ยเนี่ย
จริงจริงๆค่ะ
อืมอืม
เรียกมานะ
อันเนี้ย
อืม
train ทั้งคู่เลยสามีภรรยาเนี่ยเทคเปิดคอร์สแบบนี้เลยนะ
ใช่ อันเราอันนี้มันเกี่ยวพลังปัจจุบันอย่างมากเพราะถ้า
อืม
เป็นห่วงว่าโอเคเออตอนนี้เรามีพอกินแต่อาทิตย์หน้าเราจะมีไหม
เออ
เออแล้วปีหน้า
ปีหน้าเราจะมีเงินเหรอ
แล้วอีก3 ปีอ่ะแล้วอีก5ปีคือกับเมียกูถามอย่างนี้ทุกวันกูฆ่าตัวตายดีกว่าใช่ไหม
โอ้โห มันคือ มันไปได้มันไปได้ตลอดโอ้มันไม่ไหวแทนที่จะคิดอย่างนั้นต้องคิดว่าโอเควันนี้เราสามารถทำอะไร
อืม
อืม
What can I do today
ใช่
ยอดเลยอ่ะ
ใช่
ต้อง
พีคบอกไว้วันเนี้ยพี่แมรี่มาถูไปเลยค่ะ
คิดอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้
<laughs> ดีจัง
ไม่ต้องมานานๆทีต้องให้คิดถึง
<laughs>
<laughs> ไม่แต่
โอ้เนี่ยทุกคนบอกชอบแบบสุดยอดมากนะ
เอ อ
ใช่เออ
คะโอ้โห
นี่ไปเรียนคอร์สนั้นนะที่ดีมาก ถ้าใครมีปัญหากับอดีตนะไปเรียนคอร์สนี้
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
ปลดล็อกอดีตเปลี่ยน
อดีตเปลี่ยน
อืม
อนาคตคอร์สนี้แทบจะไม่มีคนรู้ว่ามี
ดีมากหนูเรียน
คอร์สนั้นดีสุดๆเอเลียนใช่ไหม
ค่ะดีมากค่ะอาจารย์ที่ไม่ได้สอนวิธีการ
อืม คอร์สนั้นดาราดังๆก็มาเรียนนะพี่จำได้มี
ค่ะค่ะ
คนดังมาเรียนด้วยเขาแอบมาเรียนในออนไลน์
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้เหรอ
มีดาราดัง
อาจารย์คะนี่คือหลายคนมากเลยค่ะเขาบอกว่าชอบมากพีชมากขอบนี่มีบอกว่าขอบคุณค่ะจะปรับตัวใหม่ค่ะ
อ๋อ โอ้ น่ารักจัง
<laughs> แค่คุณรู้ตัวแล้วก็
ๆจริง
อืม
พยายามปรับ
ใช่แค่รู้ตัวบางทีเราไม่รู้ตัวเรานึกว่าเรากำลังช่วยเขาเรานึกว่าเรากำลัง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เตือนเขาแต่
อืม
อืม
เขาบอกเขารู้แล้ว
อืมใช่ใช่จริง
เขารู้แล้วเขากังวลเองเขา
ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องการความกังวลจากเรานะคะเขา
อ่า เออ
ใช่จริงๆผู้ชายนี่มัน
รู้ จริงถ้าเขาไม่รู้ตัวโอเคนั่นคนละเรื่องแต่ว่า
<laughs>
แน่นอนประมาณ 99% เขารู้ตัวแล้วเขาเป็นห่วงอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่จะทำแบบนี้นะ นี่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันแบบความสัมพันธ์แย่ลงเพราะว่าผู้หญิงก็จะพูดแบบคิดว่าจะช่วยเขาได้คือพูดประมาณว่า
อืม
เนี่ยมึงนี่หาเงินไม่เก่งเลยนี่มึงดูคนนั้นมึงดูเพื่อนมึงดิมึงดูคนนั้นดิมึงดูคนนี้ดิมึงดูคนนั้นเนี่ยแม่ก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นแบบนี้นะชอบเปรียบ
อ่า เปรียบเทียบ
ใช่
เออเออ
เทียบลูกนี่ดูลูกคนนั้นนี่ดูลูกคนนี้ดิ
แล้ว
คราวนี้คุณเห็นข้อหนึ่งไหมข้อหนึ่งเมื่อกี้จำได้ไหม
ใช่
เออ
คำพูดของคุณมันกลายเป็นความจริง
อืม
อืมสุดยอด
คุณคิดว่าคุณต่ำกว่าเขาคุณก็กลายเป็นแบบ
อืม
ได้ต่ำ
ต
ใช่
จริง
ต่ำกว่าจ่ริ
ำกว่าเขา
ใช่
งๆจริง
ๆไป
ใช่
จริงๆมันไม่ได้ไม่
จริง
คำพูดพยากรณ์ไง
ได้
อืม
คุณพยากรณ์ตัวคุณเองนอกจากพยากรณ์ตัวคุณเองนะคุณพยากรณ์คนอื่นด้วยคุณพูดอย่างนั้นกับสามีคุณกับภรรยาคุณบ่อยๆอ่ะ
อืม
ๆทำดีมาก
เดี๋ยวเขาก็กลายเป็นแบบนั้นนะเขาจะคิดแบบนี้ภรรยาบอกว่าสามีมันโดนด่ามากๆมันก็จะบอกว่า
อย่างนี้เลย
โอเคไหนๆกูก็ถูกด่าแล้วกูทำให้มันเป็นจริงเลยแล้วกันเข้าใจป่ะมึงว่ากูโง่ดีนะกูว่าโง่ให้มึงเห็นเลยกูว่าพิสูจน์ให้มึงทำไหนๆก็ถูกด่าโง่ก็ถูกด่าฉลาดก็ถูก
ง่ายดี
เออ
ด่ากูโง่เลยดีกว่า หรือว่ากูทำตัวเลวอ่ะถึงว่าชอบถูกด่าว่าทำตัวเลว
เออ เออจริงบางคน
เออ
หรือว่าถูกด่าว่าโกหกถูกด่าว่าโน่นนี่งั้นกูไม่ได้โกหกแต่กูด่าว่าโกหกงั้นกูโกหกเลยแล้วกันกูจะได้แล้วกูทำตามที่กูโกอะไรอ่ะ
ประชดไปเลย ใช่ ใช่ที่แบบคิดไว้แล้วกันอะไรอย่างนี้
เออ
อืมอันนี้นำเราถึงข้อสามแบบ
ค่ะ
อืม
ยังสวยงามเลยคือพลังโฟกัส
อ่า ใช่แล้วอืม
อ่า
นะ สิ่งที่เราโฟกัสสิ่งที่เราให้ความสนใจ
อืม
สิ่งนั้นจะเติบโต
ใช่แล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราบอกสามีเออทำไมโง่อย่างนี้ <laughs> ถ้าเราพูดอย่างนี้บ่อยๆ
สามี
ก็กลายเป็นคนโง่
อืม
โง่พีคไปเลย
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ย
โง่พีคไปเลย
<laughs> คือหนีไปเลย
<laughs> นี้
โง่พีคไปเลย
โง่โง่พีคไปเลย
บางโง่พีค
เพราะว่าสิ่งที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะโตขึ้น
ใช่
แต่ถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่ดีที่เขาทำอยู่
อืม
อืม
ถ้าเราบอกว่าโอ้ ขอบคุณมากที่ได้ไปทำงานในวันนี้
ใช่ใช่โอ้
แม้ถึงอาจจะเป็นอะไรที่เขามันอาจจะเป็นงานไม่ดีก็ได้อาจจะเป็นงานที่เขาไม่ชอบหรืองานที่ได้เงินน้อยแต่ถ้าเราขอบคุณที่เขาได้ไป
เนาะ เออเออ ใช่ อืมอืม
อย่างน้อยเขาได้ไปเขาก็พยายามอยู่เราชมในสิ่งเหล่านั้น
ใช่ ใช่
มันทำให้เรามีพลังมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นให้เรามีกำลังใจที่จะ
มันจะ ใช่ อืม อืม
ไปทำต่อ
ใช่ นี่แล้วผมบอกเลยนะส่วนใหญ่เนี่ย การที่สามีล้มเหลวหรือภรรยาล้มเหลวเนี่ยไม่ว่าใครก็ทำงานในครอบครัวของคุณนะคือส่วนนี้ผู้หญิงก็ทำงานเยอะใช่ไหมผู้หญิงก็ทำงานเยอะก็การที่ บางทีเนี่ย เรามีความ คู่สมรสมีส่วนรับผิดชอบต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเขาด้วยนะ
Yes.
เราช่วยเขาเยอะได้เยอะมากถ้าคุณใช้คำพูดเป็น
อือฮึ
หนึ่งอย่างแรกเลยขอบคุณอ่ะอย่างที่เมลี่สอนเมื่อกี้เนี่ยเพราะแมรี่ทำอย่างนี้กับผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มนะคืออาชีพผมที่ผมเลือกตอนแรกอาชีพ conductor นี่แม่งเป็นอาชีพที่ยากที่สุด
<laughs> ยากมาก
อันหนึ่งของโลกเลยนะเว้ยบอกก่อนเลยเนี่ย
ยากมาก
น้องๆนักฟุตบอลน้องๆนักกีฬาเลยนะเว้ยเพราะว่ามันต้องแข่งกับคนที่คือไม่ใช่แข่งเรื่องความเก่งอย่างเดียวนะแต่แข่งเรื่องภาพลักษณ์แข่งเรื่อง image แข่งเรื่องการตลาดแข่งเรื่องธุรกิจแข่งทุกอย่างเข้าใจป่ะแล้วคนแล้วมันไม่ใช่เงินเยอะนะถ้าเกิดแบบว่าไม่ใช่
Yes. Yes.
top 1%นะไม่เงินน้อยเงินไม่โอเคเลยโอเคสรุปก็คือว่าตอนแรกที่ จริงๆผมรอดมาได้ต้องบอกได้เลยว่าแมรี่ช่วยเยอะๆเลยว่าเพราะว่าตอนที่มาก่อนมาเจอแมรี่เนี่ยเริ่มจะแบบ ผมขึ้นมาตลอดไงตอนเด็กตอนอายุ20ต้นๆขึ้นมาตลอดแล้วก็เริ่มมาเฉยๆแล้วเริ่มจะเริ่มลงแล้วพอดีมาเจอแมรี่เว้ย
อืม
แล้วแมรี่นี่แหละที่แบบช่วยให้ผมขึ้นมาได้พุ่ง peak มาถึงตอนนี้ เรียกว่าต้องขอบคุณผู้หญิงคนนี้มากเลยแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนสอน
โอ้ยินดียินดี happy มาก
จะ ต้องจูบให้ดูหนึ่งทีเอาอีกไหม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 เอาอีกรอบนึง
ในพี
โอ้ย
โอเค
ขึ้นพันแน่เลย ทะลุ
พันนี่คือหมายถึงว่า
นี่มันเลยต้องเสียแค่30
แล้ว
กว่าคนให้มันถึงพันได้หน่อยเดี๋ยวช่วยกันแชร์หน่อยเดี๋ยวดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยแชร์ด่วนๆหน่อยเดี๋ยวมันถึง
โอ้โห เออ เออ
1,000จะชื่นใจหน่อย
ไม่แต่ ทำไมเราช่วยในด้านไหนอยากให้พี่เล่าให้ฟังในตรงนั้นเพราะอะไร
เพราะว่าผู้ชายมันต้องการพลังใจเข้าใจหรือเปล่าผู้ชายเขาอยากทำคือหน้าที่ผู้ชายทุกคนเนี่ยแม่งอยากเป็นฮีโร่ของผู้หญิงของตัวเองเข้าใจป่ะเขาอยากเป็นฮีโร่ของครอบครัวเขาเขาอยากจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยโหเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวเก่งเว้ย
อืม Yes.
คือนี่เป็นต้นเหตุจริงๆเลยนะเว้ยส่วนใหญ่ผู้ชายมันไม่ได้ต้องการเงินเยอะขนาดนั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
คือจริงๆเงินที่ต้องการใช้จริงๆมันไม่ได้อะไรมากมายกินก็เท่านั้นอ่ะเข้าใจป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะได้ชื่อว่านี่มึงเห็นหรือป่ะ กูเป็นฮีโร่ของครอบครัวผมอยากจะให้ทุกคนนะคู่กันนะ
อืมอืม
คู่สมรสนะครับสามีภรรยาหรือแฟนกันเนี่ย จงหนุนใจซึ่งกันและกันเพราะคุณเป็นขุมพลังของอีกคนนึงเข้าใจหรือเปล่า
อืม yes
ชอบ
สามีภรรยาต้องหนุนใจกัน เพราะคุณเป็นขุมพลังซึ่งกันและกัน
yes
ว้าว
เข้าใจป่ะ
yes
ขุมพลังความมั่งคั่งขุมพลังความมั่งคั่งซึ่งของกันและกัน
ความมั่งคั่งนี่แหละนี่แหละนี่แหละเพราะถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่ดีที่อีกฝ่ายหนึ่งทำเขาก็มีกำลังใจเขาอยากจะทำอีกเขาอยากจะทำเพิ่มเขาอยากจะเป็นฮีโร่ของครอบครัวใช่ไหมแต่ถ้าเราคิดว่าเรากำลังให้กำลังใจโดยการ
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่
point out all the negative things
ก็ไป
อะยังไง
เรียกไปชี้ให้เห็นคว
ห้อง
ามที่เขาอ่อนแอจุดอ่อนของเขา
ความเสีย
ความจุดเสียของเขา แล้วไม่ต้องมาเถียงในใจนะจ๊ะบางคนจะต้องเถียงในใจแน่เลย
<laughs> oh yes
แล้วก็ถ้าเกิดกูพูดแล้วมันไม่อะไรอ่ะ
เออใช่
พูดแล้วมันไม่ทำตามอ่ะแล้วมันยังโง่อยู่อีกอ่ะ
เออเออ
กูก็พูดต่อไปแล้วกันเดี๋ยวก็ไม่ต้องมีให้เขาพูดอยู่เขาจะหนีคุณไปละเขาจะเข้าใจป่ะผู้ชายนี่แม่งมันกลับบ้านแล้วเจอใครด่ามันไม่อยากกลับแล้ว
ไม่อยากกลับ
เขาอยากจะไปที่
นี่คือ
เหนื่อย
ที่เขารู้สึกดี
สบายใจ
อืม
ไม่ใช่ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงอ่ะทุกคนอ่ะถ้าเขาไปในที่ที่ไหนที่เขาถูกด่าเยอะๆเขาจะไม่อยากไปแล้ว
ใช่
จริง
เขาเจอถ้าเจอหน้าแล้วโดนด่าไม่เอาอ่ะเขาก็ไปหาความสุขนอกบ้านไปหาอะไรที่เพราะเจอกลับบ้านกูไม่ความรู้สึกไม่ดีมนุษย์มันมีแค่นี้อ่ะมันอยากจะอยู่ในที่ที่ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเข้าใจไหมครับ
อืมฮึ ใช่
นี่แหละแล้วคุณทำให้บ้านมีความสุขได้โดยคำพูด
ใช่
กลับมาแล้วถ้าเกิดเขาหาเงินได้ ถ้าเกิดตอนแรกบอกว่าหาเงินแค่ สมมุติว่าเงินเดือนนี้อาจจะช้าหน่อยลูกค้าช้าหน่อยแต่เกิดมี อะไรโผล่ขึ้นมาหนึ่งครั้ง ไม่ต้องเยอะมากไม่หลักพันสมมติหลักพันไม่เยอะมากคุณก็บอกตอบย้ำไปเลยขอบคุณมากพี่พี่นี่เป็นคนหาเงินเก่งจริงๆนะ
อืม
โอเคพี่เป็นคนหาเงินเก่งจังเลยนี่ดูดิ เขาจะเริ่มรู้สึกโอ้กูเป็นคนหาเงินเก่ง
อืม
โอเคนี่คือคำพูดที่หัวในสมองของเขาละมันจะเริ่มตอกย้ำมันกลายเป็น self talk
Yes
วันแรกเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อืม
วันแรกเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่ออะไรอาจจะสงสัยเอ้ยแม่ง อวยกูบอกว่าเนี่ย
อืม
ไม่วันต่อไป คุณพูดแต่อีกครั้งหนึ่งหาหลักฐานมาเสริมด้วยหาหลักฐานมาเสริมให้เขาเห็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น ว่าเฮ้ยกูไม่เคยคิดว่าอะไรวะกูก็จริงๆกูเป็นคนหาเงินเก่งนะไอ
อืม
การศึกษาแค่นี้กูมาได้ขนาดนี้กูเรียกว่าเก่งนะเว้ยหาหลักฐานให้เขาหาหลักฐานให้เขาจนสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขากลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาแล้วเขาจะมาขอบคุณคุณ
yes yes
อ่า
เข้าใจป่ะเหมือนผมขอบคุณผู้หญิงคนนี้วันนี้
yes โอ้โหน่ารักจัง
จริงๆเพราะผมเป็นมหาเศรษฐีได้วันนี้เพราะผู้หญิงคนนี้เลยนะครับเพราะว่าเขา
อืม
พูด ให้กำลังใจผมไม่เคยสงสัยในตัวผมเลยแมรี่พูดคำไหนจำได้ไหมพี่บอกพี่ตอนนี้คือแมรี่เห็นแมรี่เป็นคนดูหลังบ้านของผมหมดเลยนะเขารู้รายได้ของผมหมดทุกอย่างจริงๆกลุ่มรายได้ของผมหมดทุกอย่างเพราะเขามี
yes
password ทุกอย่างของ ผมเองยังไม่รู้ password ตัวเอง
เขายังเปิดเงินไม่เป็น
เปิด account ตัวเองไม่เป็นสักอย่างแต่แมรี่
ไม่ได้
อะไรนะแมรี่บอกว่า ตอนนี้เนี่ยคือหลักฐานในบัญชีมันเยอะมากแต่แมรี่บอกว่าแล้วแต่พี่ผมยังพูดกับเขาตลอดทุกวันนะบอกว่าแมรี่เชื่อเปล่าว่านี่เราสามารถหารายได้ขนาดนี้ได้มันไม่น่าเชื่อเลยแมรี่บอกว่า แมรี่ไม่เคยสงสัย
ไม่เคย
ไม่เคยสงสัยคือแต่ก่อนรู้ว่าคุณกว่าจะหาเงินได้ล้านหนึ่งเกือบตายเว้ยตอนเป็น conductor เนี่ย ทำงานเป็นปีนะเว้ยแต่ตอนอยู่ที่อเมริกาแต่หลักล้านนี่คือถือว่าเป็น
ต้องทำทั้งปีนะคะนั่นคือรายได้ทั้งปี1 ล้าน
ใช่ ใช่ นั่นคือเงินเดือนของ conductor
โอ้แล้วก็ทำงานหนักมาก
ใช่แต่ตอน conductor ตอนที่ยังไม่ชนะนะตอนที่ยังไม่ชนะตอนชนะเราเปลี่ยนอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกว่าจะทำงานปีหนึ่งกว่าจะได้เงินมาโอ้โห แล้วตอนนี้เนี่ยแบบว่าบางวันก็7
ทำงาน
หลัก8 หลักก็มีนะโอ้โหแบบมหัศจรรย์มากเลยโต้ถามแมรี่บอกแมรี่เชื่อไหมว่าเรามาถึงได้ขนาดนี้แมรี่บอกแมรี่ไม่เคยสงสัย
โอ้ยชื่อตั้งแต่แรกไม่เคยมีข้อสงสัยเลยว่าเราจะอยู่รอดแน่นอน ไม่มีปัญหา
<laughs> ตอนนั้นลูกคนแรกออกมาเนี่ยแล้วผมตกงานนะคือไม่ได้เรียกว่าตกงานแต่ว่างานประจำเงินประจำมันไม่มีแล้วอ่ะเข้าใจว่ามันต้องเป็นฟรี
ไม่ต้อง ไม่ได้ตกงานไม่ได้ตกงาน เขาเข้าใจไหมคะเขา แมรี่ไม่เคยใช้คำว่าตกงานกับเขา
อืม
ไม่เคยบอกเขาว่า ทำไมเราไม่มีงานทำไม่มีงานประจำ
อืมใช่
ไม่เคย
ใช่
Did I ever tell you that we never used the word unemployed, not once?
ไม่เคย แล้วมีบางวันที่ผมไม่ได้ทำงานคือมีบางเดือนที่แบบไม่มี
ไม่มี conduct ไม่มีอะไร
ไม่ <laughs> มีคอนเสิร์ตเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
มีบางเป็นเดือนเป็นบางครั้งเป็นเดือน2
ใช่
เดือนที่ไม่มีคอนเสิร์ตแต่ว่าเราไม่เคยใช้คำว่า unemployed ไม่เคยใช้คำว่าตกงานไม่เคย
ไม่ แล้วผมไม่เคยได้รับพลังงานที่สงสัยจากแมรี่เลย บางที1 เดือนเต็มเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆอ่ะอยู่บ้าน1 เดือนเต็มอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้อยู่บ้านตอนนั้นเราเดินทางไปทั่วโลกจำได้ไหม
เออใช่ ใช่แต่ว่าแมรี่ไม่เคยมีบอกแล้วเราจะทำไงอะที่รัก
ไปหานี่หาโน่น
แล้วเราจะไหวเหรอเนี่ย ไม่เคยมีคุณเคยใครเคยใช้คำนี้กับคู่บ้างแล้ว
ทุกคนค่ะ
เราจะไหวเหรอเนี่ย
ทุกคนเคยใช้ค่ะ
คุณห้ามใช้เลยนะห้ามเลยนะ
มันไม่ได้ช่วย
ปิดปากตัวเองไว้เลยวันอันคุณใช้คำนั้นเมื่อไหร่เนี่ยคุณกำลังเอาเงินออกจากกระเป๋าครอบครัวคุณไปเป็นล้าน
อื ม
ห้ามใช้คำนั้นเลย
ใช่ใช่มันทำให้ insecure มันทำให้รู้สึกแบบไม่มั่นคง
อืม
ถ้าใช้คำเหล่านี้
อืม
คำพูดของเราสำคัญมากโฟกัสของเราสำคัญมาก
ใช่
และเราต้องควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม อืม
สุดยอด
อืม
มันก็อยู่นอกความสามารถของเราอยู่แล้วเราจะเป็นห่วงทำไม
อืม อืมอืมอืมนี่วันนี้นี่เนี่ย
ช่วยไม่ได้
1.1K
มันดีมากเลยขอ <laughs> นะ
ยอด ดีมาก
ขอบคุณทุกคนที่มาฟังผมอยากจะจริงๆนะผมกับแมรี่เนี่ยอยากจะสอนทุกคน
Yes.
คือในที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ย สร้างชาติเจ๋งอ่ะมันคืออันนี้เราไม่ได้เป็นนักการเมืองนะโอเคช่วงนี้มันเรื่องหาเสียงพอดีเราใช้คำประเภทนักการคือที่นักการเมืองชอบใช้อ่ะก็เลยว่าที่จะได้โหวตคนอ่ะ
Yes. แต่นี่ไม่เกี่ยว
อืม
เรื่องการเมืองนะคะแต่เราต้องสร้างเราต้องช่วยประเทศพัฒนา
อืม
เราต้องช่วยยกทุกคนในประเทศนี้ให้รวยขึ้น
ใช่ใช่
ให้มีความสุขมากขึ้นให้เป็นคนที่มีความสบายใจมากขึ้น
ใช่ อืมอืม
มีความรักในครอบครัวมากขึ้น
ใช่ ใช่
แค่นี้ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้ว
อืม
ถ้าครอบครัวมีความสุขมากขึ้น คือประเทศก็
ใช่ ใช่
รุ่งขึ้นได้
ใช่